เจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลายนะ วันนี้ ก็เป็น วันที่ 14 ตุลาคมพุทธศักราช 2568 นะ ก็ ดูแล้วก็ หลายปีแล้วนะที่ได้ สร้างรอยพุทธบาทพุทธเจ้า28พระองค์ นะที่วางซ้อนๆอยู่ด้านหลังนะ วันนี้ปรากฏว่าแสงนะ แสง ทองหรือแสงสีแดงนะไปอยู่นู้นนะทางทิศ ตะวัน ตกเฉียงใต้ นะไปทางใต้นะ ที่ให้เห็นเมื่อกี้ นะแสงไปอยู่ทางใต้ เนี่ย แสงอยู่ทางใต้นะแสงสีแดง เอาละวันนี้ก็ มากราบ พระพุทธเจ้า20นะรอยพุทธบาทพุทธเจ้า28พระองค์ที่ตั้งไว้ก็ ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาแล้วก็ ไม่ค่อยจะดีนะมันป่วย แบบ แปลกๆรักษาก็ไม่หายนะก็ขอพรหลวงปู่ดู นะที่ท่านอนุญาตไว้ก็ พอประทังไปได้ แต่ ก็ยัง เป็นอยู่ นะพอออกพรรษามาก็ กราบรอยพุทธบาทพระพุทธเจ้า28พระองค์นี่แหละ นะ กราบ ก็รู้สึกว่า ดีขึ้นเลย นะทุกๆอย่างดีขึ้น ผลต่างๆนะที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คลายลง ก็เลยนึกว่าโอ้ใช่ รอยพุทธบาท พระพุทธเจ้า28พระองค์เนี่ย หล่อขึ้นเมื่อปี2พุทธศักราช2555 หลังจากที่ น้ำท่วม เมื่อปีพุทธศักราช2554 น้ำท่วมโรงงาน กะว่าจะเททองหล่อปี54แหละ แต่ปรากฏว่าน้ำท่วมโรงงานก็เลยต้องมาเททองหล่อปีพุทธศักราช2555 หล่อครั้งละ200 200นะคือทีละ2ชุด2ชุด แล้วก็มาตั้งให้โยมปิดทองกันที่กุฏิ ที่วัดเนี่ย จนกว่าจะครบอ่ะ ก็น่าจะสิ้นปีนะ25น่าจะประมาณสิ้นปี พุทธศักราช2555เนี่ยแหละ ก็ยกขึ้นตั้ง นะที่เห็นเนี่ย ยกขึ้นตั้งตอนนั้นเนี่ย รอยพุทธบาท น่าจะประมาณชุดละ 50,000 นะ 50,000 หล่อด้วยทองเหลือง แล้วก็ทองคำ ที่ญาติโยมนำมาถวาย นะทองคำก็มี นะหล่อชุดแรกชุดสุดท้ายนะ รอยสุดท้าย เป็นทองคำก็ของพุทธเจ้าของเรานั่นแหละนะก็อยู่ต่ำสุดอยู่ล่างสุด ก็มีทองคำอยู่ ฉะนั้นเนี่ย ทองคำ จึงสูงค่านะ ทองคำทองเหลืองนะเงิน นะต่อไปจะสูงค่าสูงราคา นะถ้าใครมีก็เก็บเอาไว้นะ ทองนะ เก็บเอาไว้ นะต่อไปจะสูงค่ามาก แล้วก็วัตถุ นะ ที่เป็นเงิน เป็นเหรียญนะเหรียญที่มี ที่สมัยรัชกาลที่9นะต่อไปจะมีคุณค่ามีราคาเพราะว่า โลหะมันจะหายาก นะโดยเฉพาะ พวกก่อสงครามเอาโลหะเนี่ยไปทำอาวุธทำขีปนาวุธ มันก็หมดไป ส่วนทองคำเราก็ยกไว้สูง เพราะเราสร้างเจดีย์ก็มีทองคำ นะไป ยอดเจดีย์ ยอดฉัตรเราบูชาไว้สูง บูชาไว้ดี นะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมาก ทองคำนะ จะมีแต่สูงค่าสูงค่านะไม่มีตกต่ำหรอก นะยิ่งว่า มันเป็นของมงคลอะ ของดีอะนะอยู่กับใครก็ดีกับคนนั้น เข้มแข็งแข็งแรงนะใครมีทองคำ เข้มแข็งแข็งแรง ฉะนั้นถ้ามีโอกาสเนี่ย ก็หาเก็บไว้นะ ถ้ามีเงินเหลือนะซื้อทองคำเก็บไว้ แล้วเงินจะเหลือเองอะนะ เงินจะเหลือ แล้วไม่ต้องขายนะเก็บไว้แต่อย่าให้ใครเห็นนะ เก็บไว้ในบ้านเราอย่าให้ใครเห็น พอเห็นแล้วก็ จะถูกเขาแย่งชิงถูกเขาปล้น ได้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็น ของมงคลนะยาม แม้แต่ทองคำเปลวล่ะยามเรา ขึ้นบ้านใหม่หรือทำพิธีอะไรอะไรเราก็ใช้ทองคำเพราะมันเป็นวัตถุ ที่มัน เป็นมงคล นะวิมานเทวดาก็เนี่ยเป็นแก้วมณีเป็นทองคำใช่ไหมล่ะวิมาน แม้แต่วังพญานาคก็ แร่ทองเยอะนะอย่างนี้ ฉะนั้น เนี่ย ทองคำเมื่อเรามาสร้าง บูชารอยพุทธบาทพุทธเจ้า28พระองค์ ทองเหลือง เนี่ยเรายกขึ้นสูงเนี่ยที่โยมเห็นอยู่ข้างหลังนั่นแหละ นั่นคือรอยพุทธบาทพุทธเจ้า28พระองค์ สูงค่านะไม่มีที่ไหน ไม่มีที่ไหนได้สร้างได้ทำนะ ฉะนั้นมันเป็นของสูงค่า ของล้ำค่า สำหรับอาตมาเองนะ ก็คือถือว่า ได้ ร่วมกับญาติโยมสร้างไว้วันนี้ก็โมทนากับทุกคน ที่เคยร่วมบุญร่วมกุศลกันมาไม่ว่าจะเป็น โยมทัชชาพิมหสริโยมสุภาพมีแก้ว นะโยมแม่บุภามูลมิ่ง หรือใครๆนะหลายๆคนทุกคนละที่มาร่วมบุญร่วมกุศล อย่างสำคัญให้ได้รอยพุทธบาทขึ้นมาสำเร็จเนี่ย ทุกคนต่างมีคุณค่าด้วยกัน นะเทวดาทั้งหลายที่มาร่วมโมทนามาร่วมสร้างร่วมทำ ดลจิตดลใจให้ผู้มาร่วมสร้างร่วมทำกันนะรอยพุทธบาทพุทธเจ้า28พระองค์ พระพุทธเจ้า28พระองค์นะก็ขอให้ทุกคน โมทนาร่วมกัน ในบุญในกุศลที่สำเร็จแล้วของพวกเรานะวันนี้ก็จะมา กราบไหว้พุทธเจ้า นะรอยพุทธบาทพุทธเจ้า28พระองค์นั่นแหละ แต่ก็โมทนานะให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นแม่พระธรณี นะ พระบัวเข็ม นะกุลบุตรสุวรรณศิลากุลธิดารวงทอง จักรวาลนะสัมมาเนนไข่ นะผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนนะลูกๆหลานๆของพญาราหู นะ แสงสุรีจันทรา นาคีแม่พระธรณีนะที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ นะแสงสุรีก็บอกให้สร้างพุทธเจ้า28พระองค์ จันทราก็บอกให้สร้างรอยพุทธบาทพุทธเจ้า28พระองค์ นาคีก็เนี่ยมาอยู่เนี่ยนะเป็นพญานาค แล้วก็แม่พระธรณีก็อยู่ข้างล่างนะนี่เกี่ยวข้องกันเอาละ นะต่อไปก็ จะได้บูชารอยพุทธบาทพุทธเจ้า28พระองค์กันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตจตุราสีติทัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมดาพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวารังคันธาสีวลีจมหาเทรังหังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเจมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันตยังพลังรัตตานเตเจนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอาทิตามิธรรมาทิตามิสังฆาทิตา นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติทัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีตานังวารังกันตังสีวิจมาเทรังหังวันทามิทุรโตหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมาสังฆปูเจมิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันติยังพลังรันตานาเตเจนะรักขังวันทามิสัพพโส พุทธังอาทิตามิธรรมาทิตามิสังฆังอาทิตา นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์จตุราสีติทัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวารังคันตังสีลิจมาเทรังหังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเจมิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันติยังพลังรันตานาเตเจนะรักขังวันทามิสัพพโสพุทธังอาทิตามิธรรมาทิตามิสังฆังอาทิตา นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมาเหสีนังตันหังกาโรมาหาวีโรเมตังกาโรมาหายาโส สารนังกาโรโลกิโตสีปังกาโรสุสิจโรโกตัญโยจนะปาโมโค มังคโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวะโตราติวัฒโน โสปิโตคุณาสัมปันโนอโนมาตติคุตโมปะสโมโลกปัญโยโตนารโตวารสารถีปทุตโรสัตตสโรสเมโตอปติกุสโล สุจาโตสัพพะโลกโกปิยตสีนราชบวตตสีการุโกธรรมตสีตมุนโค สุตโธธโมโลเกติโสจวัสสังวโร พุทโธวรโทพุทโธวิปัสสิจานุปโมสิกิสปโตตถาเวสภูตุกตายโก กากุสันโธตตวาหุโกนาคมโนรนันทุกัตโพสิกิสัมปันโน โคตโมสัจจปุงกโวเตสังวิรสาปะเตวันตามิสุตเม วาจตามนสาเจวันตาเมเตสังเตเตยาสเนธาเนกัมมเนจาปิสัพพทา ตัณหังกระเมตังกระสรนังกระทีปังกระโกสัญญา มังคลสุมนเรวตาโสพิตานโนมาตสีสุมนหารธะ ปาพุทธสุเมตสุจากปิยตสีอัตตสีธรรมตสีสิทธติสาปุสาพิปสีสุขีเวสภู กากุสันตโกนาคมนกัตตปะโกตเมนมามิหัง โอปตวีกงกาภุมมาเทวานมามิหังนมพระขอนพระพุทธคุณของพุทธเจ้า28 พระองค์และคุณของแม่พระธรณี จงมารวมกันเป็นตาบาเป็นพระปัจจัยข้าพเจ้ามีพละกำลังเป็นปกติเหมือนเดิม ให้ข้าพเจ้ามีชัยชนะเป็นมงคลในการทุกเมื่อเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา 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 นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมวิมุตตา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 นะโมวิมุตติยา